ดิสแพทกางหลักฐานยืนยันคิมซูฮยอนและคิมแซรนเคยคบกันจริง ล่าสุด 12 มีนาคม สื่อดังดิสแพทได้เปิดเผยหลักฐานยืนยันว่าคิมซูฮยอนและคิมแซรนเคยมีความสัมพันธ์กันจริง แต่ไม่สามารถเปิดเผยก่อนหน้านี้ได้ เนื่องจากประเด็นอายุของคิมแซรนในช่วงที่คบกัน พร้อมกันนี้ดิสแพทยังเปิดเผยเอกสารใบแจ้งหนี้ 700 ล้านวอน ที่บริษัทที่คิมซูฮยอนเป็นหุ้นส่วนส่งให้คิมแซรน โดยระบุให้เธอชำระหนี้ ไม่เช่นนั้นอาจถูกดำเนินคดี โดยทางบริษัทปัดไม่ได้ต้องการทวงหนี้ แค่ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่ได้คิดจะเอาเงินคืน ต้องออกใบแจ้งหนี้เพื่อไม่ให้บริษัทถูกมองว่าละเลยต่อหน้าที่ ทั้งยังแย้งว่าบริษัทเคยแจ้งคิมแซรนว่าหากหาเงินได้เมื่อไหร่ค่อยคืน คิมซูฮยอนส่งแชทจากคิมแซรนให้ดิสแพท เขาส่งภาพข้อความจากคิมแซรนที่ระบุว่า วันนี้ คาดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้และขอความช่วยเหลือ สภาพจิตใจของคิมแซรนก่อนเสียชีวิต เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าเธอมักจะร้องไห้ที่ทางเดินและบันได จำเธอได้เพราะเคยเห็นเธอนั่งร้องไห้เป็นเวลานาน เห็นรอยแผลบนข้อมือของเธอ และดูเหมือนเธอจะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ครอบครัวคิมแซรนเผยว่าหนี้ 700 ล้านวอน และความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอนคือต้นเหตุการจากไป